เรื่องเราออสบอลทันขึ้นมาจัดแล้วผมมันอยู่กับไคโชิเวอร์ชันวกับฮะวีเหรอวีฮาร์ดซลิีสจีนะเออนี่เอลดีกับซึ่งแอมเบอร์เลนวันนี้เป็นแมตช์อัพลิงโจ็กเกอร์พาลิงโจ็กเกอร์แล้วผมทาลิงโจ็กเกอร์ครับแดกเลอร์แฟนทอมกับเดอะรีเวิร์สเกิดไม่ทันเดูเกิดทันเลยสุดท้ายครับไปดูเลยสตาร์ทอัพราการ ไม่ใช่ไม่รูตัว้ไวมาสเตทะลเลเรตัวตีหมืนนะ่น่ะซูเไม่ไดขอแวนติดลีเนเจอร์ตีบวกสามพันมีด้วเฮ้ยใส่ยุ่งไหน <c oughs> ไม่จับเลยจับไม่ทันหือกก่เร็้อคอจากการสกิลโวันหนึ่งตัวเฮียไม,มย่มรู้เซิร์ฟีเนเจอรมีเด้อยตตัวอะไรนะตัวเฮียอะไรเซิร์บลัดากลงเนเจอรอนเลโอ้ยแต่ก็คุมมันไว้บัตเตอร์ยังมีซีกแล ไอสัตว์เลี้ยงป็นเลอเดอแล้วอัจ้าไรใคร็มารู้เหมือนกันเราก็ไหนอีกชัดอีชอีชัดอ๋อผู้ชชัดเจนเริ่มเริ่มหลังได้ควิกชิลแล้วก็โจมตีที่บรรยากาศแปดพันปององไรก่อนพู้ได้หมดเลไม่เจนผูได้หมดเลจากเทคสองทีเลียวเรจ้ไวรไมเจอยงเขาว่่้ยป็นาไทนะ ไม่จไม่ีโดนแบดอยู่ไม่โดนโดนโดนแบดคู่กันในวัน่นโดนเหรอโดนอะ้นมันแค่นิดแหัวมันโดนโดนเลยอะไรพวกอันนั้นีมีอมเปล่าีมีอะไีเปล่ามันโดนเรอวะดีเรื่อยว่เนื้ตัวเองคว้ตัวเองโอู้โอ้อะไรเนี่ยโว้โว้โว้โวเลดสยอ่าเหน เหลนยเลไม่กัสิบหืสไม่กัคีย์นี้อได้ยได้การไ่ก็เคยได้ครับทำอไครับทเีทไครับเปิดบล็อกไปแปะไลทสกิลของชีฮัีับเออชีััด้าชีับโซเกขึ้นไปของารจด เอ1ใขึ้นมือเอาฮิลติกเกอร์ขึ้นมือโดกูเอามากันตายก่อนทิปมืกิอนแล้วก็แล้ก็แล้วก็ลงคนนี้เ้าไปดีแล้วยิงหนึ่งิปไม่หนึ่งกัิปหนึ่งกัิปมหงดรอยิไม่โดดไม่วอ้ิปบไป ยอนสองปีวาชนะเหมือนแปก๊กพวกเราขีังโค่แน่นแน่เจนหลบหาสแซสน,นดองอ่ใจดวงหรอกฝ<า>ีมือต่างหากคนดาบชั่วอะไรที่จะติดลงมาจากอีกฝ้าของภ้าไมายาไมยาจะ เดี๋ยปเจ๋อภาพลงตาโมเดลแฟทั่เียบ <si ัสต์จัดอมนหแบตาบัสต์จัดพอันเฮ้อะไรอะไรบนี้มีอะไรอีบโอ้ยหึูว่าวันเปิดไอ้หีหสุดยพอวันแบนเปิดอยูแล้วแว่นีกฝั่งมาสานนอันนี้แพดศูนย์หเนไอ้เฮียบอดมึงเนี่ยรออะไรอ่ะสิามเนการสิบสามเป็นการค่าเท่าไหร่บ้างครับยีหกับสามสิบ ไมไม่เล่นฟอสชูดเลยวะโอ้โหไป็นอดเลยสองได้โอกรเฮ้ยขี้อี่เกิดอเวนดกระมาโอ้ยออกำลังจะวางเลยไม่ตั้งแล้วไ่เข้ายีจุดที่สมั่กาข้างเท่าไหร่สามบปึ๊บโอ้คิวรอะสามมื่อคิวลสองขี้เ้อกอการหรือเปล่า ลบไปที่ตีขาวลอเปที่จีนลบใบกาดสองคีโอ้มัวมัวมัวไอ้โดนเลด Drive Dragon ยืมรถบกาสองคียืมเพื่อนมายืมไปงยมมีวะแค่ชี้มาตอนหนึ่งทำไมใครใครไโอนเลดเขาเขาก็มีในเด็กเงของเขาอ่ะจไม่ได้ไม่ด่วเร็วเร็วเร็แล้วมันบนว่าดโดไปเล่นอยู่ไม่ดโหเป็นกันจาย ก็สกิลของเบรกเรสต์ดังก็หนกว่าไม่ถูกอะไรครับเลือกเปลียนกาศทุกอย่างถึงไปที่ท้ายอ้ยไก่ละไก่ตายและคนเล่นเป็กไก่ตายแล้ะตาบอกว่าเก็บสมองเอเคตายเฮียตายอีเดียสัปดาหหนึ่ง ต้องมือสี่ใบก็ทำได้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนตอว่นเฮ้ยเฮออมือสี่ใบแล้วข้อหนึ่งยิงยิงอะไรไปได้หระแอบเจ็บลงแน่แน่หรือวเดี๋ยวนึงเฮ้ย <c oughs> ขอโซบาร์สทิ้งมือพอไหม,ไมยิงก่อนไม่พอยิงยิง ไม่ขอนะตัวสตัวอะตายเลยีะี่อไวนีสองมือม่พ้อกันได้แล้วสกิลดอเลดไดไดบอร์ดที่มเียวเฮ้ยจิมมี่ดีกว่าทิงมือสามห้าตอนหนึ่งสุดสุดก็ไม่เลนทำอะไรไปไป่านเรื่องก่อนไปกาน บอบอโอ้ยบวยตีตีอยู่รออยู่ที่ข้อนี้กร์ักลักาอ้าวของเหมื่นครับสองแปดป้องกันขอเหมืนคปองกันกัเคอไรนอ่สแนดาเฮ้ยป่าแล้วเอาศูนย์มายาที่จะติดลงมาจากโอ้ยปงมิติดเฮ้ยไม่เจแดกูเลร์มันก็ฟรอสเบกไรมันมีนักการที่นม่เคยฝยฟรอสฟันมงจากโบนิมนเี่ยป สกิลของแด๊กจูเลอร์ปัญท่อนางงามเมื่อไรครับการติดรีเวนเจอร์ที่ไม่ใช่ตัวตัวเองโซบัสเฮ้ยโดนก่อนหรอโดนก่อนโดนรีเวนเจอร์หนึ่งใบโอ้โหมันทำกันบ้านไม่ไม่เคยไล่มันมันทับใครมีอย่างทับใครได้หรอทับทับติ๊กชื่อรีเวนเจอร์เพื่อนดีเป็นคนเชี่ยพอแต่ไล่เป็นโซบัสโดนรีเวนเจอร์เพราะว่าจามาสคาร์เดยโซบาสไรเดอร์โทมาร์ดีงั้น โซบลัสโมเดิร์ตสันทอมทำอะไรได้มิลาจิกสตูรคกยิงหนึ่งดาเมจโอ้ยสกิลมัสคตอล์เลิดปท็อเล็กเจ็ดใบยิบบลัสรับโอ้ยเว้ยมืดเว้ยเสียวลีไทยขอบลัสรับไม่ได้ฟอนละไม่ได้ละไปจ่อแล้วตอนนี้ขับาถลีไทเดียววะเอา ชอบกลหมเือใช่ไหมบลัชบลัสเตอร์ปาปสเตอร์เปนของเพื่อนมไอชอไม่เฮียเน่ยกูเห็นเฮียอะไรอยู่ไปเลยรับสุ์จัดสามหมื่นรนี้ใ่ไหกันสามหมสามเรียแคุณนะรงไสามหมื่นสามสามหมื่นสามลุงมาแรงกว่าเดิมใช่ปะใช่ลุงมาแถวหน้าบูหมืน้าใช่บอกห้าพันตาอยู่ในที่เลนทยอะไร สามแปดจริงจบแดกดูเลยมาน้องโจ๊นี้คอร์ดบัสโซบัสจิ้มสองตัวมีทายที่เหลือมีวูดถ่ายด้วยซะจากนั้นลุกจากนั้นแถวหน้ากวหมื่นห้าสองื่นแปดสองได้ตีเป็นต้ร์ดผมเฮลกาสเข้าสองพันได้วูเบอร์เช็คไซค์ก็เช็คโอ้ปล่อยบอลยังรอดเลยโอ้เป็นโลก เอาวนรับอไมกัเฮ้ยฮ oh oh, ิลิกเกอร์ฮิลได้ด้วยเอยไม่ใช่ยงดงจอไคนอนเฮิร์นดรอปไฟ้ยอเดี๋ยววิเช็ค2ฮิเดี๋ยวตมาไอ้เปลวเพลิงโลกาที่เผาผ่านทุกสิ่งจนหมดไหมมีบางสิ่ฟื้นขึ้นจะความตายคืนชีพเบรกไจอรกโอเวอร์โหลดเดอะเลเบิร์ดบอลค เดี๋ยวกันทำตัวที่ข้าวตัวที่อะไรอ่ะคานากานหนึ่งาไงวะเฮ้ยิงนี่ดีกว่าเก็บ normal อีกเกสรต่ำกว่ากับใต้กอง่วหนึ่ง over ละแล้วก็โ a ลโซบาร์หนึทิ้งมือหนึ่งไหนพอตเฮ้ยโอ้พอสลืมพอสบรรยนการขอไหมไม่คอจวสองไม่คอ่ คอรีดกองรีกองเชกิวคอช่องว่างนะไม่ได้น่ะไม่ได้น่โอเคโอเคพอได้เขาได้ไม่ได้ผมขอชัวขอชัวขอชัวรอชัวขอชัวโดจาร์เฮจารตัวที่ไรนะี่ไรโดจาโดฮเกียรลัง รู้จักไ้ทเทจาร์ดอ่ะล้วอลกไซเจาร์ดอ่ะสก,กิลของเ <c oughs> ดลนะิเบิร์ดลิมิตเบรกคล็อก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 ห้าใไสามันสามใส่แวนกับดกเลอร์ของนายนะเรนี่ใคไม่รอมมันกันไม่ได้เลยสัสองปดสามแปดตสาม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 แปดสี่แปดสองได้บอทบอสก,กิลดันเลด เลียหนึ่งใบบ่งมือเนไม่มีจิ้มนะเฮี้ยโอ้ยยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวดีเบสเข้าด้วยบอลทิ้งมือหนึ่งใบเข้าไปเลยใช่มือก็หมดเลยเฮี้ยแต่เบิร์ตฮิวเหมอนในกระตูนสิเป็นไงรอเขาลงมันจั๊บอ่ะแล้เช็คบอดโอ้ยที่น้ำแม่แจ็คไม่มีพิเกอร์กิวดอนเลดไรซากอนเฮ้ยดีเบิร์ตดีเบิร์ตไปเช็คคิวมาหานะ สออะไรนะทิ้งม <m> ือสองใบสใบครับเรามีฟอสเราแป้นฟอฟได้ฟอสสแนบอกง่ายๆหนดสิบอกว่าถ้ามีล็อกห้าใบขึ้นไปแ้ามีเโซนสใบเเโซสีแ้นไปชิงมือ2อสแตนตมันไส้เฮียลีไทยโอมันปรกันไม่ได้หีฟอสสองลูกบอดจิ้มลีกมือ ตาลอยในที่สุดโดนรีเวิร์สมาในกระตูนเลยต่กอ้ยักษ์ใหญ่ายาวอ่ะนะโอ้ยผมไม่ต้องเบรกไหลก็โหดแม่เดี๋ยวกูไปซื้อเลยจริงยเดี๋ยวกูซื้อเลยจรีรีเวิร์สกันมีแล้วไม่ใช่เหรอมีแล้วไงแล้ซื้อทำไมก็ราะเป็นัวยังไม่มีมึงมีแล้วไม่ใช่เหรอนะปิ้นโอ้ตักออกแล้วเนียเยเดดอ แบบฟังต่ออ่ะไอที่ไปได้จากการได้เหรอใช่ใช yeah> ่เลยฟังแบบว่าจะน้องมีโอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมทั้งสองเด็กก็เป็นของใหม่จากโปร่งงานแข่งแล้วมันก็ไม่ใหม่หรอกก็มาสักพักละอันนี้อ่อที่หนึ่งใช่อันนี้อันที่หนึ่งอันนี้ลงไปเธอละสองอาทิตย์ลงไปเธอแล้วใช่อย่างนี้ก็นาจะตามลงไปเทมี้ก็เป็นคลิปแบบว่าเป็นคลิปแบบว่าแบบน้อสชาตียาคิดถึงภาพเก่าๆของผู้เรียนบมรยกาศอยากเบียลอยากเบียลเฉยแล้วพี่ไม่เราดิบเบลได้เลยครับพี่ ที่จอยู่ตรงไหนของบ้านต้องไปนั่งหาก่อนได้อยู่ซอกหรือหลังตู้เย็นนะครับขอบคุณสถานที่ครับร้านเยลเบีการเกมครล้าแล้วก็สุขสวัสดี25ครับใช่แล้วครับผมก็ฝากช่องติ๊กต็อกของพวกเราด้วยนะครับโอสุส R G แล้วก็โอสุสโอสุสมิโลนะครับผมเฮ้ยแต่ชื่อตัวเมเจอร์โอสุสมิโลเหรอเออชื่อคอมีเมโลเมโลแล้วแม่งตัวสาวพิเศษด้วยนี่ CX อะไรวะ CX แตเมัน L ทำเป็นว่าดูที่ผมรีโพสต์ ในช่องเาสุ S M E มีริโพตของคุณไม่ลอยอยู่นไม่ขาดช่องด้วยนะครับ่ขดเ๋ยว่าเลยมเยเมอยวเนอะเาก็ตอนนี้ไม่เป็นทุกคนสวัสดีครับบายบายอ้ยเมเต็ม